กลุ่มก่อความไม่สงบยังก่อเหตุต่อเนื่องหลายจุดวันนี้ทั้งยิงและระเบิด ศาลฎีกานักการเมืองให้ชินนิชาวงศ์สวัสดิ์พ้นสภาพสสเชียงใหม่ขณะศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องกรณีถุงยางชีพของสสเพื่อไทยและประชาธิปัตย์ สโมสรสมาชิกยังข้องใจการจัดการสิทธิประโยชน์ไทยพรีเมียร์ลีกของสมาคมฟุตบอล สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติวันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบ เมษายน วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยความวุ่นวายและเรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นในสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอันเนื่องมาจากการบริหารจัดการสิทธิประโยชน์ในการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้การประชุมสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้รับความสนใจเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามีวาระที่สมาคมฟุตบอลจะชี้แจงกับสโมสรสมาชิกไทยพรีเมียร์ลีกทั้งหมดสิบแปดสโมสรเรื่องสิทธิประโยชน์หลังจากที่บริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตถอนตัวออกจากกันเป็นผู้ดูแลสิทธิประโยชน์การแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ การชี้แจงในวันนี้ตัวแทนสมาคมสโมสรก็ยังมีข้อสงสัยนะครับ วันนี้นายวรวีมักกูดีนายกสมาคมพร้อมด้วยสภากรรมการประชุมกับตัวแทนสโมสรฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์การแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกมีผู้แทนจากบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตร่วมชี้แจงด้วย การประชุมวันนี้มีสโมสรสมาชิกร่วมประชุมทั้งหมด สิบหก สโมสรขาดเพียงอีสานยูไนเต็ดและชัยนาท เอฟ ซี ที่ไม่มีตัวแทนร่วมประชุม ก่อนการประชุมมีประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับมาชูป้ายให้กำลังใจขอให้บริษัทสยามสปอร์ตทำหน้าที่บริหารจัดการสิทธิประโยชน์ต่อไปโดยมีตำรวจจากกองร้อยควบคุมฝูงชนมาดูแลเพื่อไม่ให้เกิดเหตุวุ่นวาย การประชุมเริ่มต้นด้วยบริษัทสยามสยามสปอร์ตซินดิเคตนะครับชี้แจงการเข้ามามีส่วนร่วมกับทางสมาคมฟุตบอลเรื่องการดูแลสิทธิประโยชน์และก็สื่อที่เป็นไปสื่อในเครือนะครับที่ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโดยปีที่ผ่านมามีสิทธิประโยชน์ทั้งสิ้น สองร้อยสิบแปดจุดสี่ ล้านบาทหากต้นทุนแล้วเหลือกำไรราว แปดล้านห้าแสนบาท จากนั้นนายวรวีมะกูดีนายกสมาคมได้ชี้แจงด้วยการขอบคุณบริษัทที่เข้ามาช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลและมีแนวคิดว่าจะดึงให้กลับมาร่วมงานกันอีกและถ้าบริษัทสยามสปอร์ตไม่ต้องการจริงๆก็อาจจะให้เข้ามาดูแลในส่วนอื่น
สมาคมก็จะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะขอให้บริษัทสยามสปอร์ต ได้ร่วมเป็นพันธมิตรคู่สัญญากับสมาคมต่อไป เพื่อจะได้ช่วยการจรรโลงสร้างสรรค์วงการฟุตบอลอาชีพให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ในกรณีที่บริษัทสยามสปอร์ตยังยืนยันในจุดเดิม จุดยืนเดิมนะครับ สมาคมก็จะขอร้องให้ช่วยเหลือในด้านอื่นๆเป็นพันธมิตรในด้านอื่นๆหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมในการดำเนินการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพของเราต่อไป
อยากได้ยินคำตอบ
การชี้แจงของนายวรวีครับนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ตั้งคำถามต่อทันทีเรื่องรายละเอียดสัญญาการดำเนินการด้านสิทธิประโยชน์เพื่อให้ประชาชนและสโมสรได้รับรู้
ผมเพียงถามว่าหนึ่งมีการมอบสิทธิ์ให้ใครบ้าง นะครับสองมีสัญญามอบสิทธิ์ไหม เพราะโดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้ามีการมอบสิทธิ์มันก็ต้องมีกำหนดเพราะว่าวันนี้เหมือนกับ ผมตั้งคำถามว่า พอเกิดกรณีระหว่างสมาคม ที พี แอล กับสโมสรสมาชิก แล้วไปกระทบสยามสปอร์ต สยามสปอร์ตประกาศถอนตัวในการบริหารจัดการสิทธิประโยชน์ผมก็ต้องถามว่ามีสัญญาไหมในสัญญาที่ทำกันนี่เขียนกันไว้ว่าสัญญากี่ปีแล้วในกรณีที่เลิกกันกลางทางนี่บอกเลิกใครเป็นคนมีสิทธิ์บอกเลิก หรือในกรณีดำเนินการบริหารจัดการไปเนี่ยมีการกำหนดรายได้ขั้นต่ำของผู้บริหารสิทธิประโยชน์ที่รับไปบริหารไม่ว่าจะต้องมี minimum guarantee ว่ารับไปแล้วจะต้องทำได้เท่านี้ถ้าทำไม่ได้เท่านี้ก็จะต้องชดเชย
แต่ว่าผม
นอกจากนี้นายเนวินได้ตั้งคำถามถึงการที่สมาคมฟุตบอลไม่เคยยื่นเสียภาษีเงินได้หรือพงดด้วยซึ่งนายวรวีบอกว่ารายละเอียดนอกเหนือจากที่ประชุมครั้งนี้ขอให้ทำหนังสือยื่นมาอย่างเป็นทางการซึ่งนายเนวินยืนยันว่าจะส่งหนังสือถึงสมาคมฟุตบอล
เป็นสิทธิ
ถึงข้อสงสัยทุกประการที่ได้กล่าวในที่ประชุมเพื่อขอคำตอบจากสมาคมต่อไป
แล้วต้องการ
และก่อนปิดการประชุมตัวแทนจากบริษัทสยามสปอร์ต
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่า
ได้ประกาศส่งมอบการบริหารสิทธิประโยชน์คืนให้กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว
สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ถ้ามันเป็นสมาคมกอขอ มันไม่ใช่สมาคมฟุตบอลมี
ลงไปติดตามเหตุการณ์ในภาคใต้นะครับตำรวจเร่งขยายผลเครือข่ายกลุ่มก่อความไม่สงบที่ถูกวิสามัญฆาตกรรมที่อำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาห้าคนเมื่อวานนี้ซึ่งยืนยันได้ชัดเจนว่าหนึ่งในนั้นมีหมายจับถึงเจ็ดคดีโดยเฉพาะเคยกราดยิงรถตู้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขณะที่วันนี้ก็ยังคงมีการลอบวางระเบิดขึ้นที่นราธิวาสติดตามจากรายงานนี้ครับ
ชุดเก็บกู้ระเบิดรวมถึงทหารและตำรวจจังหวัดนราธิวาสตรวจสอบระเบิดที่ริมถนนสายฮูรูปาเระตันยงมัดที่คนร้ายนำระเบิดซึ่งบรรจุในกล่องเหล็กน้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัมไปวางเพื่อหวังทำร้ายทหารพรานที่เดินเท้าลาดตระเวนผ่านถนนสายดังกล่าวระเบิดซึ่งจุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารทำให้ทหารพรานบาดเจ็บหนึ่งนายหลังจากนั้นคนร้ายได้กราดยิงจนเกิดการปะทะกันประมาณห้านาทีก่อนจะล่าถอยไป หลังจากนั้นไม่นานทหารพรานสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สี่แปดศูนย์ห้า กรมทหารพราน สี่สิบแปด จังหวัดนราธิวาสก็ถูกคนร้ายลอบวางระเบิดที่บ้านไอบาตูตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสอีกครั้งทำให้รถยนต์ของชุดลาดตระเวนถูกสะเก็ดระเบิดพังเสียหายระเบิดครั้งล่าสุดนี้มีทหารพรานบาดเจ็บสี่นาย พฤติการของกลุ่มก่อเหตุคล้ายกันกับเหตุระเบิดจุดแรกที่อำเภอระแงะนั่นคือมีกลุ่มคนคอยซุ่มยิงทหารที่ถูกระเบิดแต่เมื่อถูกตอบโต้ได้คนร้ายก็ล่าถอยไป เวลา สิบสี่นาฬิกาพันเอกเฉลิมชัยสุทธินวลผู้บังคับการกรมทหารพราน สี่สิบห้า พร้อมตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านผู้ต้องสงสัยที่บ้านแกแมตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะก่อนจะจับนายมูฮัมหมัดยูโซดือเระตามหมายจับคดีความมั่นคงถึงสามคดีโดยเฉพาะคดียิงนายวิลาศและนางคมขำเพชรพรหมสองสามีภรรยาที่เป็นครูโรงเรียนมะนางกาหยีและโรงเรียนบ้านทุ่งโต๊ะดังจังหวัดนราธิวาสเมื่อ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมถึงเหตุลอบยิงและวางระเบิดอีกหลายคดีในพื้นที่ช่วงเย็นวันนี้นายถินคงจันทร์อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีถูกคนร้ายสี่คนขับรถกระบะตามประกบและดักยิงจนเสียชีวิตขณะขับรถยนต์กลับจากที่ว่าการอำเภอสายบุรีโดยคนร้ายได้นำปืน เอ็ม สิบหก ของผู้ตายติดตัวไปด้วย ขณะที่การวิสามัญฆาตกรรมห้าศพระหว่างการปิดล้อมจนเกิดการปะทะกันที่อำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาเมื่อวานนี้ล่าสุดพบว่าผู้เสียชีวิตทั้งห้าคนประกอบด้วยนายลุกมันเดือราแมนายสมรีเดือราแมนายอิสมาแอแปเตาะนายตัสกิรียะยอและนายสกุรีจปากิยาโดยนายสกุรีมีหมายจับคดีความมั่นคงถึงเจ็ดคดีมีคดีสำคัญเช่นกราดยิงรถตู้สายหาดใหญ่เบตงมีผู้เสียชีวิตแปดรายเมื่อ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับคดียิงสถานีตำรวจภูธรปะแตอำเภอยะหาเมื่อ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และวางระเบิดทหารพราน สี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง ที่กรงปีนังเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนจะเกี่ยวข้องกับการวางระเบิดพันตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยาอดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบรรณสตาหรือไม่นั้นยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบความเชื่อมโยง
มีอุบัติเหตุล่าสุดจากปากีสถานนะครับเครื่องบินโดยสารภายในประเทศตกลงก่อนที่จะลงจอดไม่นานนะครับล่าสุดปรากฏว่าผู้โดยสารและลูกเรือรวมหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ สถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าเครื่องบินโดยสารภายในประเทศของปากีสถานพร้อมผู้โดยสารและลูกเรือหนึ่งร้อยสามสิบ
Killed. Defense Ministry, do we have?
เอ็ดคนตกก่อน ที่จะลงจอดบริเวณ
Number right now is one hundred
ใกล้เมืองราวันพินดีใกล้สนามบินนานาชาติเบนาซีบุตโตของกรุงอิสลามบัด
Can land um, safely. I think there's gonna be speculation that maybe whether
ล่าสุด องค์การการบินพลเรือนของปากีสถานได้
type of plane that this is.
ออกมายืนยันนะครับว่าลูกเรือและผู้
And some of the aircraft used by these Pakistani airlines like this one
โดยสาร ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคน นั้นเสียชีวิตทั้งหมดนะ ครับ
are, are a little bit older.
เครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด ลำนี้เป็นของสายการบินโบจา
From my understanding, uh, this is probably, uh, an older
แอร์ บินออกจากเมือง การาจีไป
Can happen.
ลงที่กรุงอิสลามบัด
Um, we don't know if that was the case, but in this particular case, with such strong thunderstorm,
คาดว่า สาเหตุอาจจะเกิด จากสภาพ อากาศที่มีลมแรงจัด และทัศนวิสัยที่เลวร้าย
and um, you have uh,
ครับ
descending air in the middle of the
เราพักสักครู่กลับมามาดูการปล้นร้านทองล่าสุดที่เกิดขึ้นที่บางกะปินะครับตำรวจได้ภาพวงจรปิดแต่ว่ายังจับใครไม่ได้ครับ
สนับสนุนโดย Toyota Camry โซเล็กคลิก ล็อก ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform